อาตาลันตาเบกามัสกากันโช หรือรู้จักกันในชื่ออาตาลันตานั่นเองนะครับเป็นสโมสรฟุตบอลที่มีชื่อเรียกยากมากและก็เก่าแก่มากนะครับตั้งอยู่ในเมืองเบกาโมแคว้นลอมบาเดียนะครับประเทศอิตาลีนั่นเองนะครับมีฉายาว่าลาซูลี่นะฮะแล้วก็ออโรบิซีแต่ในอิตาลีนั้นนะครับอาตาลันตานะครับถูกเรียกว่าเรจิน่าเดเรโปวินซาลีราชินีแห่งสโมสรชนบทนั่นเองนะครับความหมายของเขา ด้วยความที่เป็นสโมสรที่เก่าแก่นะครับที่ไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงนั่นเองปัจจุบันพวกเขาเล่นอยู่ในเซเรียอาครับลีกสูงสุดของอิตาลีนั่นเองนะครับซึ่งได้เลื่อนชั้นมาจากเซเรียบีครับในฤดูกาล สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด นั่นเองครับท่านผู้ชมอาตาลันตาครับภายใต้การคุมทีมของจานปิเอโร กาสเปรินีโชว์ฟอร์มพุ่งกระฉูดในฤดูกาลนี้นะฮะโดยพวกเขาเป็นทีมที่ทำประตูได้มากที่สุดนะฮะในลีกฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งพวกเขาจบอันดับที่สามได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับฤดูกาลหน้าโดยจำนวน เก้าสิบแปด ประตูของพวกเขาในเซเรียอา ทว่านะฮะไม่มีแข้งสัญชาติอิตาลีทำประตูได้เลยแม้แต่ประตูเดียวนั่นเองนะครับซึ่งทำให้พวกเขานะฮะเป็นทีมแรกที่จารึกสถิตินี้เอาไว้เลยล่ะครับท่านผู้ชมนักเตะชุดปัจจุบันนะครับที่อตาลันตาใช้งานในฐานะตัวหลักนะครับเป็นนักเตะที่มีราคาถูกมากนะครับแต่ว่าเล่นเก่งมากๆเช่นเดียวกันนะครับนักเตะแต่ละคนของอตาลันตานะครับซื้อเข้ามาถูกมากเลยนะครับจนสื่อในอังกฤษนะครับอย่างเดริเมลนะฮะยังบอกว่านี่คือทีมที่ใช้เงินซื้อนักเตะน้อยกว่าเบอร์ลี่นะครับที่เพิ่งตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกอีกด้วยซ้ำไปครับท่านผู้ชมครับและนี่นะครับคือการให้โอกาสดาวรุ่งนะครับการซื้อค่าตัวที่ถูกนะฮะขายแพงนะครับสิ่งที่ทำให้นับวันนะครับอาตาลันตายิ่งติดลมบนขึ้นไปทุกวันทุกวันนะครับทุกวันนี้นะครับพวกเขาเป็นทีมระดับแถวหน้าของอิตาลีอย่างเต็มตัวนะครับนำซ้ำมูลค่าของนักเตะในทีมแต่ละคนนะฮะหากมีการย้ายทีมนะฮะก็จะเป็นการทำกำไรนะครับเป็นกอบเป็นกำให้สโมสรได้อีกมากมายเลยล่ะครับท่านผู้ชมครับ และนี่แหละครับเป็นที่มาของคำว่าอาตาลันตานะครับทีมเล็กเขย่าอิตาลีเลยครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับก็เช่นเคยครับกดไลค์กดแชร์ให้จอร์ดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานตีลังกายิงของเรานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายฮิว